มาดูกันเลยครับว่าหุ้น HMPRO หรือ HMPRO เนี่ยทำไมตอนนี้ถึงน่าสนใจมากเป็นพิเศษ บทวิเคราะห์ที่เราจะมาดูกันวันนี้จะเจาะลึกเลยว่าเอ๊ะจังหวะนี้มันอาจจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักลงทุนหรือเปล่า โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในจังหวะที่ราคาหุ้นโดนกดดันมาตลอดเนี่ย อะไรที่ทำให้ HMPRO กลายเป็นหุ้นที่น่าจับตามองขึ้นมาในตอนนี้แหละครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของราคานี่แหละครับ ตอนนี้เนี่ยหุ้น HMPRO เทรดกันที่ PE อัตราส่วนราคาต่อกำไรนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13.9 เท่า ซึ่งถ้าพูดกันแบบบ้านๆเลยก็คือมันถูกกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวมันเองเยอะเลยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กันเลยก็คือ เงินปันผลครับ โห คือบริษัทจ่ายปันผลย้อนหลังเนี่ยสูงกว่า 6%เลยนะ ซึ่งสำหรับนักลงทุนที่มองการถือยาวๆ เพื่อรอการฟื้นตัวเนี่ย โห กระแสเงินสดตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เอาละครับ นี่คือแผนที่ที่เราจะใช้เดินไปพร้อมๆกันในวันนี้ มีทั้งหมด 5 เรื่องหลักๆนะครับ เริ่มจากทำไมตอนนี้น่าสนใจ ไปรู้จักธุรกิจกัน แล้วก็ไปดูธีมการลงทุนหลักคือ ปี 68 อ่อน แต่ปี 69 จะฟื้น จากนั้นก็เจาะเป้าหมายและผลตอบแทน และปิดท้ายด้วยความเสี่ยงกับแผนการลงทุนครับ โอเคครับ งั้นเรามาขยายความกันหน่อยดีกว่าว่าไอ้ตัวเลขที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย พอเอามาวางในภาพใหญ่ของตลาดตอนนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือใช่ผลประกอบการไตรมาสล่าสุด มันอาจจะดูซอฟต์ๆไปหน่อยนะครับ ยอดขายสาขาเดิมก็ติดลบ แต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่กลับมองว่า เฮ้ย นี่มันเหมือนแค่หลุมอากาศชั่วคราวเท่านั้นเอง แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวบริษัทก็จะกลับมาบินสูงได้อีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยพอเราพูดถึงการฟื้นตัว การจะเข้าใจว่ามันจะฟื้นได้จริงไหมเนี่ย เราก็ต้องกลับมาที่พื้นฐานก่อนเลยครับว่าจริง ๆ แล้ว HMPRO เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ แล้วยืนอยู่ตรงไหนในตลาดค้าปลีกสินค้าเกี่ยวกับบ้านครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ HMPRO เป็นเจ้าตลาดค้าปลีกของเกี่ยวกับบ้านแบบครบวงจรเลยครับ มีทั้งแบรนด์ HomePro ที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็มี Mega Home ด้วย คือเรียกว่ามาที่เดียวจบตั้งแต่วัสดุก่อสร้างของแต่งบ้านจิปาถะไปจนถึงบริการติดตั้งซ่อมแซมต่างๆ คือมีหมดเลยครับ ทีนี้พอลองเอามาเทียบกับคู่แข่งในตลาดนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย คือ HMPRO เนี่ยเขาไม่ได้ลงไปเล่นสงครามราคาแบบเต็มตัว ไม่ได้บอกว่าตัวเองถูกที่สุด แต่จุดแข็งจริง ๆ ของเขาคือบริการที่ครบวงจรมากๆครับ ตั้งแต่ให้คำปรึกษาออกแบบไปจนถึงทีมช่างติดตั้ง ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นเหมือนปราการป้องกันที่คู่แข่งเจ้าอื่นยังเจาะเข้ามาได้ยาก โอเคครับ เรามาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของบทวิเคราะห์นี้กันแล้วนะครับ ซึ่งมันสรุปได้ด้วยธีมสั้นๆ ง่าย ๆ เลยก็คือ นี่แหละครับ ธีมหลักของเรื่องราวทั้งหมดเลย คือปี 2568 อ่อน แต่ปี 2569 จะฟื้น พูดง่ายๆก็คือบทวิเคราะห์นี้กำลังบอกว่า เราอาจจะต้องอดทนกับช่วงเวลาที่อึมครึมไปก่อน 1 ปี เพื่อที่จะรอเก็บเกี่ยวดอกผลจากการฟื้นตัวครั้งใหญ่ในปีถัดไป แล้วคำถามคือการฟื้นตัวที่ว่าเนี่ยมันจะมาจากไหนล่ะ บทวิเคราะห์เขาให้เหตุผลหลักๆมา 2 ข้อครับหนึ่งเลยคือมันเป็นการฟื้นตัวจากฐานที่ต่ำมากๆในปี 2568 อารมณ์แบบว่าแย่กว่านี้คงไม่ไหวแล้ว และ 2 อันนี้สำคัญมาก คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของแบรนด์น้องใหม่ในเครืออย่าง Mega Home ที่จะเข้ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวช่วยผลักดันยอดขายโดยรวมให้กลับมาโตได้อีกครั้งครับ โอเค ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้แนวคิดการฟื้นตัวที่ว่าเนี่ย พอแปลงออกมาเป็นตัวเลขจริง ๆ มันน่าสนใจแค่ไหน ดูจากภาพนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ แท่งซ้ายสุดคือราคาปัจจุบัน ส่วนแท่งตรงกลางคือราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ในตลาดให้ไว้ จะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่พอสมควรเลย ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่า upside หรือโอกาสที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปหานั่นเอง แล้วถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ upside ที่ว่านี้ก็อยู่ที่ประมาณ 31%ครับ คือโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นจากตรงนี้ ไปถึงเป้าหมายเฉลี่ยของตลาดที่8บาท60 สตางค์ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดแค่นั้นครับ อย่าลืมว่าเรายังมีเงินปันผลอีกก้อนหนึ่งด้วยนะ ประมาณ 6%กว่าๆพอเอามารวมกับ upside จากราคาหุ้นอีก 31%โอ้โห เท่ากับว่าผลตอบแทนรวมที่เป็นไปได้ใน 1 ปีเนี่ยอาจจะสูงถึง 37%เลยทีเดียวครับ แน่นอนครับ มีด้านของโอกาสแล้วก็ต้องมีด้านของความเสี่ยงด้วย การลงทุนที่ดีต้องมองให้ครบ 2 ด้านเสมอครับ เรามาดูกันว่าบทวิเคราะห์นี้เขามองความเสี่ยงไว้ยังไงบ้าง แล้วมีแผนรับมือยังไง ความเสี่ยงหลักๆ ที่บทวิเคราะห์ชี้เป้าไว้เลยนะครับ ก็จะมีเรื่อง 1. กำลังซื้อของผู้บริโภคที่อาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ 2. การแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดมากๆ กดดันทั้งราคาและกำไร 3. สินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่margin บางเฉียบ และสุดท้ายก็คือการขยายธุรกิจไปมาเลเซียที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าจะทำกำไรได้ดีแค่ไหนครับ แล้วก็มาถึงแผนปฏิบัติการครับ บทวิเคราะห์ให้กรอบการลงทุนที่ชัดเจนมาเป็น 3 step เลย 1 คือโซนที่น่าสนใจสำหรับเริ่มทยอยสะสมคือช่วง6บาท40ถึง6บาท60 2. ตั้งจุดที่ต้องกลับมาทบทวนแผนกันใหม่ ถ้าหากราคาเกิดหลุด 6 บาทลงไป และ 3 เป็นสัญญาณที่อาจจะพิจารณาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้ ก็คือตอนที่ราคาสามารถเบรกทะลุโซน 7 บาทถึง7บาท 10 สตางค์ขึ้นไปได้อย่างแข็งแกร่งครับ จะเห็นได้ว่ากรอบการลงทุนแบบนี้มันชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่ได้เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้นๆเลย แต่เป็นการมองภาพยาวๆสำหรับคนที่อดทนรอได้ คนที่เชื่อในเรื่องราวการฟื้นตัวในปี 2569 และในระหว่างที่รอก็เก็บเงินปันผลไปเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นแนวทางที่เหมาะกับการลงทุนแบบ DCA หรือทยอยลงทุนเป็นงวดๆด้วยครับ และสุดท้ายเพื่อที่จะตอบคำถามว่าเรื่องราวการฟื้นตัวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มันมีตัวเลข 4 ตัวที่เราต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบเลยครับ นั่นก็คือ SSS หรือยอดขายสาขาเดิม GM หรืออัตรากำไรขั้นต้น ค่าใช้จ่าย SG&A และที่สำคัญเลยคือผลงานของ Mega Home คำถามสุดท้ายที่บทวิเคราะห์ทิ้งไว้ให้เราไปขบคิดกันต่อก็คือ สัญญาณการกลับตัวครั้งสำคัญ มันจะเริ่มปรากฏขึ้นในตัวเลขไหนก่อนกันแน่